สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการ สร้าง ปุ่ม ที่มันอยู่กับสายคันเร่งในกรณีที่สายคันเร่งมันขาดนะครับ ในกรณีที่ สายคันเร่งเรามันขาดแล้วมันไม่มีปุ่ม เราจะทำสายคันเร่งอีกด้านหนึ่งให้มันมีปุ่มเหมือนอีกด้านนี้นะฮะ เพื่อที่ว่า มันจะไปใช้งาน ล็อกกันกับ ลูกเร่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อมันไปล็อกขัดกันกับลูกเร่งเราก็จะสามารถเร่ง คันเร่งได้ครับ เพราะปุ่มเจ้าตัวปุ่มเนี่ยแหละมันจะไปขัดในรูร่องของลูกเร่งที่เขาสร้างไว้ แต่ในกรณีบางเคสบางคันนะครับ ใช้ไปนานๆ ปุ่มมันหลุดปุ่มมันขาด โดยเฉพาะรถที่ผ่านการ modify เนี่ย เมื่อมันไม่มีปุ่มเนี่ยเวลาเราเร่งมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ก่อนทำการสร้างปุ่มเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีนะครับ เราจะต้องมี ตะกั่วที่ใช้บัดกรีสายไฟทั่วไปเนี่ยนะครับ ถัดมาสิ่งที่เราต้องมี ก็คือเจ้าตัวฟลักตัวเชื่อมประสานระหว่าง ลวดกับ เจ้าตัวตะกั่ว ถัดมาที่ขาดไม่ได้เลยนะ เป็นหัวแรงครับ แนะนำให้เป็นหัวแรงปืนครับ หัวแรงปืนเนี่ยมันจะสามารถให้ความร้อนได้เร็วทำให้งานของเราเสร็จเร็ว ส่วนหัวแรงที่เป็นลักษณะคล้ายๆด้ามปากกา ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่า มันจะทำงานได้ค่อนข้างช้า เดี๋ยวมาดูวิธีการสร้างครับไม่ยากครับ เจ้าตัวลวดหรือตะกั่วที่เราจะใช้ การบัดกรีเนี่ยก่อนทำการบัดกรีเนี่ยเราจุ่มไปกับฟลัก นิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็ ทำการให้ความร้อน สายของเรา ผ่านหัวแรงนะครับ นิดนึง จากนั้นเตรียม ตะกั่วที่เราจะใช้การบัดกรี เชื่อมกับเลยนะ ทักษะตรงนี้สามารถฝึกเองได้ครับขอแค่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะว่าไอ้ตัวหัวแรงเนี่ย ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของเราก็จำเป็นต้องมีติดร้านเหมือนกันนะครับ เราสามารถให้ความร้อนแล้วก็ตกแต่งมันได้นะครับ ไม่ต้องเน้นสวยงามครับเน้น ใช้งานได้จริง สักพักทิ้งไว้สักพัก เจ้าตัวตะกั่วเรามันก็จะแข็งตัว เสร็จแล้วเราก็นำมาเทสกันกับเจ้าตัวลูกเร่ง ดึงดูจนมั่นใจว่ามันแข็งแรงแน่นดี เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ปุ่มขึ้นมาใช้ทดแทนปุ่มเดิมที่มันเสีย หน้าตามันก็จะ คล้ายๆกับของเดิม อาจจะไม่สวยเท่าของเดิมแต่ว่าใช้งานได้จริงนะฮะ ก็หวังว่าเดี๋ยว เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับ ตะกั่วเนี่ยมันจะมีเบอร์ ตะกั่วก็จะมีเบอร์นะครับ ซึ่งเบอร์เนี่ยสำคัญมากเลย ในการบัดกรีพวกสายพวกเนี้ย แนะนำให้เราใช้ตะกั่ว เบอร์ 60/40 นะครับ 60/40 เบอร์ตะกั่วนะครับ 60/40 นี่คือความลับเลยนะฮะ ส่วนตะกั่วเบอร์ 40/60 ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ผมเคยใช้แล้วมันบัดกรีไม่ค่อยติดนะครับมันบัดกรีไม่ค่อยติด พอผมหันมาใช้ตะกั่วเบอร์ 60/40 เนี่ย ผลปรากฏว่าการบัดกรีสายไฟของผมนี่รู้สึกว่ามันจะง่ายดายง่ายมากเชื่อมติดแป๊บเดียว อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ บริษัทที่ผลิตตะกั่วนะครับแนะนำให้ใช้ของบริษัท อุลต้าคอนะ ตะกั่วของบริษัทนี้ เป็นตะกั่วที่ บัดกรีใช้ในงานบัดกรีได้ง่ายสะดวก ก็ใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับ ตะกั่วของบริษัท อุลต้าคอ เบอร์ตะกั่วก็ 60/40 เอาไปลองใช้ดูนะฮะ เผื่อว่ามันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ที่พบเจอปัญหาการบัดกรีไม่ค่อยติด บัดกรียาก ลองดูนะครับ